แม่
กูเฝ้าแล้วก็ไฟนะยายไฟกูเฝ้าแล้วก็ไฟ
มีใจหอดใจนั่น
พอดีถอดก็ไฟมันยังไข่พอดีนะโอ้กูเฝ้านี่ก็ อย่ามาหนีนะอย่ามาหนีนะวางสิเขาอยู่คนเดียวนะโอ้อย่ามาหนีนะอย่ามาหนีนะโอ้ญาติดอกแลนเขาก็ไป
ยังหมดเลย
ทาย
โอ้ยกินข้าวละ
ทายแล้วก็ต้องกินน้ำเด้
แต่ว่ากินนี่ก็มีคนกินอยู่เนาะฮะ
มา
โอ้อันนี้หยังผัดเป็ดปลาดุกติ
อืม
ปลาดุก ข้อยก็เลยว่าผู้ใดก็เขาไปใส่กันหมดว่าซั่นเถาะ
ต้มยำ
ต้มปลาต้มยำปลาต้ม
ป่นแกงไก่
แกงไก่
อันนี้ต้มยำ
อืม
แกงปลาย่างที่วุ้นเส้น
อุ้ย อันนั้นแกงหยวก
ป่นปลาแกงหยวก
เออแกงหยวก
เอาลูก
ไก่
ใส่ไก่
เอากินเลยตามสบายตามสบาย
ว่าคนเหนียว
ปลาแดกบองข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว แซ่บหลายมากินน้ำกัน ข่อยซักข่อยตากผ้าว่าแล้วนะข่อยซักผ้าอยู่
ติ อ๋อเราเท่าไหร่แล้ว
ขอจักเลย
จ้ำป่น
ขอจักข้าง
กินไปเลยได้เนาะ <laughs> เราบ่กล้ากิน
กินไปน้ำทายไปน้ำคนนั้นคือคนกินเท่านี้
เออคือคนกินเออนี่คือ
อันนี้อันนั้นกระสวบพอดอกอันกระปุ่นเทละติ้วนี่แหมโอ้ยคือได้กินได้
เออ นั่นล่ะคนจั่งค่อยเบิ่งดีเนาะเออจั่งใดล่ะ
ถ้าไม่ไงนะ
ทำยังไง
อีสานผ้าสวบ
จ้ำป่น
อีสานผ้าสวบสิ
จ้ำป่น
จำเบะจำเบะ
ผัด คำน้อยแท้บ่
โอ้คำตุ้มปังแล้วเนาะ
บรรยากาศกินข้าว บรรยากาศกินข้าวเมืองสุรินทร์ อันนี้เพิ่นหลายครอบครัวมากินเนาะนี่
สามครอบครัว
สามครอบครัว
สามครอบครัวเลยกินข้าวเช้า
ผัดปลาอยู่นี่
เออ
เมียงปลาเป็น
เนียงปลาด้วยนะ
แกงปลา
ปลาข้อปลาข้างปลาดอนปลานางปลาดุกสิปลาดุกก็ฟักเนียงได้สิ
ยังก็ข้อยถามเจ้าว่าหั้นเจ้าคือบ่กินข้าวว่าหั้น
ฟักเนียง คอยถ่าอันคอยซักผ้าอยู่
อ๋อเออ
ผัวเพิ่นอยู่
ถ่าซักผ้าน้ำอยู่ก็เลยพาได้กินน้ำ
ผัวเพิ่นไปเฮ็ด
ติ
เพิ่น
งานอยู่หันมา
ผัวเพิ่นธุรกิจที่มันธุรกิจ
เอ๊ะ ธุรกิจ
ธุรกิจหลายอยู่
ธุรกิจอยู่ศาลานี่เนาะอืม
อยู่ศาลาของเพิ่น ธุรกิจร้อยล้าน
อืม
ธุรกิจของเพิ่น
เด้ธุรกิจของ
100 ล้านเก็บเงินให้เพิ่น
ธุรกิจร้อยล้านของเพิ่น
ข้อยก็เห็นเจ้าธุรกิจร้อยล้านคือกันล่ะอั่นจักหน่อยก็เก็บอันนั้นมาคราวหนึ่งขี่จักรยานด่องๆๆออกไปข้างนอกงึดหลายงึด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 คนขยัน
ข่อยจะต้องวาดฝนตกข่อยก็ย่างคนถูก
เด้เออ
ข่อยก็ลงทงแล้วก็เข้าบ้าน
เออน่ะซุมนี้ว่าโอ๊ย ลางเที่ยอยู่บ้านแตกตึงๆ
มันมาแล้วนะมันได้หาลงขึ้น ลูกมันอยู่กับง้อพญาสวมพุ่นป้าอะไรมาอยู่หละมาบ้านหอดมัน
เอาอยู่นะก็คืออยู่ที่เจ็ดสิบ กล้วยกับมัวตายแม่
อยู่ศรีสะเกษกับอยู่อันนี้ดีกับอยู่อันนั้น
อืม
กับวัน
หน้าร่องหน้าร่อง
หรือมื้อก่อนนี่
นั่งร่อง
ก่อน
ว่าหมู่บ้านก่อนนั่งร่องเออนั่งร่องกับอันศรีสะเกษ
อืมที่ฝนตกน้ำแรง
ผ่าพางัว ผ่าพางัวพาควายตาย ถ้าฝนตกใหม่ๆจังซี่บ่ต้องมันตากฝนดอก
ฟ้าเหลี่ยม
คนใหญ่เขากันแหละบ่อยากไล่งัวเขาคอกเด้
ที่มึงอ่ะที่มึงยางลงทงไปหอดเครื่องทางฟ้าเหลี่ยมแป๊บเสียงหึมแม่
เออฟ้าเหลี่ยมปั๊บ กูเฝ้าแล่นเขาก็ไฟนะยายไผกูเฝ้าแล่นเขาก็ไฟ
มีแตงหอดฉันน่ะ
พอดีถอดก็ไฟมันยังไข่พอดีนะโอ้กูเฝ้านี่ก็ อย่ามาหนีนะอย่ามาหนีนะวางเขาอยู่คนเดียวนะโอ้อย่ามาหนีนะอย่ามาหนีนะโอ้ญาติญาติญาติดอกแล่นเขาก็ไฟ
อันฟ้ากระเป๊บลงแม่ฟ้ากระเป๊บลงบริกระหึ่มลงก้นแม่มันยังนึง
แล่นบนเขาก็ไฟไหม แล่นเขาก็ไฟวะ
บ้านป่าหายอีหลีเนาะ
เออ
อืม
ค่อยฝนสิมามันจะหาย
บัดนี้ บัดนี้ บัดสิมาบ้านได้บัดนี้อันพญาพ่อเราไปหากูพญาไฟ
วันนี้ ฝนมาบ่ลมแห้งๆนั่งอยู่นี่เปียกเบิดได้นั่งทางนี่เปียกเบิดได้เถียงน้ำ
ฝนสาดมาทางนี้เลย
แต่มันว่าอะไรมันจะว่ากูเขาซอยนี่ก็น่าว่าสิคนอยู่นี่สิว่า
เป็นย่างว่าพี่
<laughs> ฝน
กูเขาไปในกอไผ่ก็น่าเสีย
บัดนี้บัดจะมาว่าเอาควายมาบ้านได้บังลามว่าแล้วได้บัดนี้ไฟฟ้าห้องเครื่องมึงได้บัดนี้บัดนี้ก็สองขาดังทะเลจังกับบ้านได้บัดนี้ อันพญาพรพญาต่ออยู่พญาก้อนพญาต่อหมอสักตายวะ
บ่ เขาเคยเห็นแต่หมาหอม เขาไม่เห็นหมาหอบัดนี้
สองขาตั้งทะเลขึ้นมาแล้วล่ะก็จำไว้แต่ คันว่าแต่ยินเสียงฟ้าห้อง
มันว่ามันกินขนมปังอิ่มแล้วบักเต้
แม่เราบอกเต็มกินมันจะบาทแล้ว
บักตีถ้าขึ้นคือมันเป็นรอยหรอก
เต้
ข่อยผ่านไปบ้านผู้หวย
ป๊าดโถกินหมดเป็นร้อย
มันไปหอบเอาหอบเอา
<laughs> เออ
มันก็มานั่งกิน
กินบ่บัดนี้ เออกินก็
อา
มันก็ดีเด้
สร้างมัน
ใครที่มันกิน
คันมันกินเบิดอ่ะ
กินอยู่มันกินเบิดก็ดีมันกินเบิดก็มันก็กินมันก็กินก็ดี
ใครที่มันกิน
อืม
จานนั้นมันหอบมันสะถิ่มเปิดอะไรก็ว่าแสบก็สะถิ่มสะถิ่ม
แกงหมูแล้ว
กินได้คำหนึ่งกันแล้ว
เอออันไหนมันแสบก็สะถิ่มสะถิ่มนะเออมันกินเบิดไข่อยู่กินเบิดน่ะ
กินได้คำหนึ่งกันแล้ว
บักอันต้นข่อยโอ้ยกินเพียง
เออแม่นอยู่